ฮ่าฮ่าฮ่า รอบที่สี่รอบที่ห้าแล้ว อ่า skill ไม่ดีครับ ไม่ได้ตามรายละเอียด มองแค่คร่าวๆไง ก็เลย อืม พูดไม่ครบเลยครับ สูตรลับตำรับดันเจี้ยนครับ รีวิวคร่าวๆครับ ก็คร่าวๆจริงๆนะ จนไม่ละเอียด ก็งง เอ๊ะ ตัวนี้มันขึ้นมาเป็นคู่เทพได้ไงวะ เห็นเก่งอยู่ตัวเดียวครับ ไม่ครับ อ่ะ ไปที่ตัวหลักก่อนแล้วกัน ไม่ต้องห่วงครับ จะสั้นที่สุดครับ ตัวหลักก็ตัวชนครับ มันก็ไม่ถึง ผมให้แปดเต็มสิบนะ มันไม่ได้พลิกเกมอะไรได้ขนาดนั้น มีเสียงไหม อ่ะ ขอเสียงนิดนึง เอ๊ะ ดังไปไหม เงียบเงียบไปได้ครับ skill มันดีครับ ใครขาดตัวชนตัววิ่งครับ หรือตัวชนตัววิ่งเก่าๆที่มันแบบเกินปีแล้วเนี่ย ก็ตัวนี้มาเติมได้ครับ มี skill โจมตีด้วยครับ โจมตีทะลุอมตะ knockback ครับ ใช้งานดีครับ ทักษะดีทั้งคู่เลยครับ คือคือคัดอันที่ดีๆมาใส่เลย แต่ความสามารถครับ โคนบัสครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดใช่ไหม ไปเช็คแล้ว แล้วก็ไม่ต้านหยุดครับ ก็อย่างว่าครับ แปดเต็มสิบครับ ไม่ นั่นก็ไม่ ถ้าเพิ่งเปิดคุณกินมาก็ไม่ต้องเปิดเพิ่มก็ได้ครับ สำหรับสายทั่วๆไปนะ ถ้าคนที่เขาเอา บี้เยอะตัวตัวเยอะอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เขาครับ ส่วนเราที่มีจำกัดรอรอแจกฟรีเงี้ย เติมน้อยเงี้ย ก็ข้ามได้ครับ แล้วมาตัวนี้ครับผมเพิ่งรู้ครับว่ามัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ก็เลย อื้อหือ ข้ามมอง มองข้ามไปเลยครับ เพราะ skill มันก็ดูดิ เออ มันยกเลิกอำ อำ อำ อมตะเนี่ย แล้วก็ใบ แล้วก็ใบ แล้วก็ลดระยะโจมตี damage ก็โอเคครับ ผมไปเทียบกับพวกบอสเถื่อนไง บอสเถื่อนกับเมกุมินไงที่ระยะยืนมันดีกว่า อันนี้ก็ระ ระ ระยะยืนเท่าสายเวททั่วๆไป แถม skill ที่มัน ยังไม่โดดเด่นครับ buff ก็ค่อนข้างห่วยครับ แต่เรา เราเพิ่งรู้ครับ เพิ่งไปเช็คว่ามัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ฉะนั้นก็ เออ ถูกต้องแล้วครับ ที่มาเป็นตัว คู่ คู่ คู่เทพครับ เป็นตัว top ครับ อืม อาจจะพลิก พลิกเกมก็ได้เลยนะ ถ้ามันขนาดนี้นี่แล้วอะ คือมันยิงทั้ง ทั้ง ทั้งจอนะ ถ้าเนี้ย เราก็ต้องให้มันยืนให้นานที่ ที่ที่สุดครับ เออ หูกล้าเป็นตัวท็อปเลย พอรู้เออระยะระยะโจมตีมาแล้ว <laughs> กลายเป็นตัวท็อปเลย ฉะนั้นก็ต้องเอาต้านหยุดมานะ แล้วก็ให้มันตายยากๆหน่อย แล้วก็คอยยิง ยิงตอด ยิงยิงใบครับ คือลดระยะโจมตีศัตรูก็ทำให้ศัตรูต้องเดินเข้ามาหาเราใกล้ๆขึ้นครับ ตัวอื่นเราก็ลง damage ปิดได้ครับ แต่ ก็ลุ้นเอาครับว่าจะเอาตัวนี้ damage ล้วนๆเลยก็ได้ แค่แค่แค่ตัวเดียว คือเป็นตัวครบเลย ปิดเกมเลยในตัวเดียวก็ได้ครับ หรือจะเป็นตัวแค่ตอดก็คือ ใบ้คอยใบ้ศัตรูคอยลดระยะโจมตีศัตรูก็ได้ครับ ให้ศัตรูมากองรวมๆกันใกล้ๆแล้วให้ตัว damage ตัวอื่นปิดก็ได้ครับ ได้หมดเลยครับ คือถ้าจะเน้นปิดเองก็นะครับ ใส่เน้นแต่ความแรงความความแม่นไป หรือถ้าจะเอามาแค่ตอดก็ นะเน้นแต่แม่น แล้วก็เน้นถึกยืนนานๆ ได้ครับ ทีแรกจะให้แค่เจ็ดแต้มครับหกแต้มเจ็ดแต้มก็เป็นตัวแบบทั่วๆไปเงี้ยพอรู้เออระยะโจมตี skill นี้ก็ โอเคครับแปดแต้ม อาจจะเก้าแต้มก็เลยก็ได้ครับ นะตัวแนวหลังก็ได้ดีดูดีไว้เลย ต่อไปที่เหลือก็เป็นว่องไวครับว่องไวเพื่อว่องว่องไวครับ ไม่ได้เพื่อใครทั้งนั้นตีเร็วตีแรง ติดขี้ขี้แรงวนอยู่แค่นี้ครับ ใครเล่นสายนี้ก็นะก็น่าจะได้ ตัวอะไรพวกนี้ไปใช้เพิ่ม โคนิ่งธรรมดาครับสามสิบเปอร์ครับ ไม่ได้ต้านหยุดครับได้ขีปนาวุธมาแทน ปิดท้ายด้วยตัวแท้งล้วนครับแท้งอย่างเดียวทำอะไรเพิ่มไม่ได้ครับ skill โจมตีมี แต่ไม่มีลบอมตะครับแล้วดูดิสั้นๆห้วนๆเลยน้อยมากครับ buff ล่ะ buff ก็นะ buff สะท้อนก็ไม่ค่อยเห็นผลอะไรเท่าไหร่ละ สำหรับผมไงผมไม่ได้เล่นผมก็ไม่รู้ว่ามันไปถึงขนาดไหน แต่ก็ buff ก็ทั่วๆไปครับก็นั่นแหละครับคู่เทพครับ รีบเปิดรีบลุยกันเอาครับ ทีแรกก็ไม่แนะนำให้ให้เปิดอะเพราะมองแค่ตัวนี้ไง ตัวนี้ผมก็ธรรมดานะเพิ่งเปิดคุณกินมาก็ไม่อยากได้เพิ่มแล้ว แต่พอเห็นระยะโจมตีเก้าเก้าของตัวนี้แล้วก็เอ้ย ไอเนี่ยตัวตัวท็อปเนี่ย มันจะเอาไปเล่นได้หลากหลากหลายขึ้นครับ และอันนี้ออกง่ายกว่าด้วย ตอนอ่ะอ่ะสรุปสรุปสรุป สรุปไปแล้วสรุปว่าผมเปิดไป เจ็ดร้อยตั๋วหกหกร้อยบี้ครับ ไอ ดี หลักนะ ก็กว่ากว่าจะออกตัวนี้ เล็งแต่ตัวนี้ แต่ตัวนี้ ออกมา สามสี่ ตัวแล้ว ดูเหมือนเปอร์เซ็นต์ออกจะง่ายกว่า หรือเพราะผมเล็งตัวนี้มันก็เลยกวนออกแต่ตัวนี้ให้ ไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับ ไอ ดี ไอ ดี หลักโดนไปเจ็บๆครับ ไอ ดี ที่ออกดีๆมีไหมมีครับ ห้าตัวออกตัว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 นี้นะครับ นะ มีครับ เอ้ย มหัศจรรย์ ส่วน ไอ ดี ทั่วๆไปก็ มีครับ บาง ไอ ดี ก็เปิดมันตั๋วน้อยก็เปิดเป็นนิดเดียว ไม่ออกก็พอ บาง ไอ ดี ก็สองตั๋ว สองสามร้อยตั๋วก็ออก ก็มีนะ ฉะนั้นก็หลากหลายครับ ก็เป็นรู้เน่า เออถ้างบน้อยจะข้ามไหมโห ที่จริงพวกไม่แนะนำไม่ข้ามเหมือนกันนะ พอรู้ระยะโจมตีของตัวเนี่ย มันทำให้การเล่นเราหลากหลายอะนะ กลายเป็นดูเก่งเลยว่ะ <laughs> เพราะผมมองอยู่แค่นี้ไง ไม่ได้รู้ระยะโจมโจมตีมัน พอรู้ระยะโจมตี เก้าเก้าเก้า มันก็เอาละ ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดาทันทีเลย แต่ที่เหลือก็ห่วยห่วยห่วยหมดนะ ที่เหลือเนี่ยนะ คนนิ่งก็ห่วยนะ คือถ้าอันนี้มันเป็นอะไรอะ อมตะเจ็ดวิอะนะ จะโหดเลยนะ แต่เนี่ยมีต้านหยุดก็โอเคนะ อย่างน้อยมันก็ออกตัวได้ เรื่อยๆนะ แต่อันนี้นะ โอ้โห อาจจะต้องเปิดเลยล่ะ มาช่วยซับ พอไม่ ตอนแรกยังไม่รู้ระยะโจมโจมตีไง เรามี เมกุมินอยู่แล้ว มีบอสเถื่อนอยู่อยู่อยู่แล้วเนี่ย เราก็ นะระยะยืนก็ดีกว่า skill ก็โหดเลยเงี้ย ความสามารถก็ดีใช่ไหม เราก็ไม่ไม่มองเลย ลบมาแต่ลบ buff โอ้โห จะมีใครมาแก่งกว่า โอ้แต่ไอ้นั้น สี่พันเปอร์เซ็นต์ นี่ว่ะ damage พื้นฐานเท่าไหร่วะ เห็นเขาว่าสองล้าน โอ้ อันนี้มาสามล้าน โอ้ มันบวกบวกเพิ่มนะ นะครับ มันก็คงก็คงจะลองเปิดสักนิดเนี่ยนะ นะครับ ตู้ไม่รู้เหลืออีกกี่วันครับ วันถึงวันที่หกใช่ไหม จัดครับ วันอาทิตย์เนี่ยรีบลุยครับ ต้องลุยเลยครับ กับตัวหลักนะ ตัวรองช่างมันครับ ตัวรองเอาไว้สะสะสมนะครับ ตัวหลักออกตัวไหนก็ใช้ได้ครับ อันนี้อย่างน้อยก็ด่านวิ่งครับ ด่านวิ่ง ด่านวงกดอะไรเงี้ย เอามาสับสับลงได้ครับ อาจจะ พี พี ก็คงไม่ดีกว่าตัวเก่าๆหรอก สู้มันจิโร่ สู้เอเลนไม่ได้ครับ ตัวชนตัวตัวนี้ ที่สำคัญไอ้ตัวพวกนั้นเราบวกมาเยอะแล้วไงฮะ แล้วไงครับ ก็คือ เว้นแต่กบดำเหลือถึงจะบวกเพิ่มนะ แต่มันก็ไม่ได้เด่นโดดเด่นกว่าพวกนั้นไง ที่จะโดดเด่นก็ตัวนี้แหละ เป็นตัวไหวพริบที่น่าจะหลากหลาย ใครจะมาลองเล่น เก้าเก้าเก้า ก็ได้ครับ ผมยัง ทำเออแชมเปญอยู่เลยเล่นใหม่ทำแชมเปญ พีร้อยจะมาเล่น เก้าเก้าเก้า เนี่ย คือถ้าตัวนี้มาก็เอ้ยน่าเล่นกว่าแต่คงทำ พีร้อยไม่ได้นะ โอเคครับ ขอให้โชคดีครับ ถึงถ้าถ้าโชคไม่ดีก็ห้ามใจตัวเองให้อยู่แล้วกันครับ สู้ๆครับ